ลุงที่เป็นช่างแกเอาออกมาให้ดู โหดูทุกคน คล้ายๆเป็นแบบ ยังไงล่ะเป็นเศษเป็นเศษเหล็กเป็นเศษเหล็กปั๊มนะทุกคน ที่แรกผมอ๋อลุงแกประกอบแล้วครับเมื่อกี้นี่ มัวจะไปหาซื้อกับข้าวครับกลับมาลุงแกประกอบเสร็จแล้ว ก็สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องนายหมูหกล้อตู้นะครับ <laughs> วันนี้ก็ เรียบร้อยครับทุกคน บาดเจ็บครับ เดี๋ยวพาไปชมเนาะ ไม่รู้ว่าไปเหยียบรั่วมาตั้งแต่ตอนไหนครับทุกคนนี่ ลุงที่เป็นช่างแกเอาออกมาให้ดู โหดูทุกคน คล้ายๆเป็นแบบ ยังไงล่ะเป็นเศษเป็นเศษเหล็กเป็นเศษเหล็กปั๊มนะทุกคน ที่แรกผมนึกว่าเป็นน็อตไม่ใช่นะครับทุกคน ก็ บาดเจ็บเลยครับ ทีนี้แบบรอบส่งงานก็ เวลาก็เหลือน้อยแล้วมา <laughs> จอดปะยางอีกเดี๋ยวยังแต่ว่าผมยังไม่ได้โทรบอกเขาเลยนะโทรบอกออฟฟิศเลยว่าให้แบบ แจ้งเลื่อนเวลาลงงานไปให้อีก เพราะว่ามันกลัวไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปทันไหมครับเที่ยวนี้ น่าจะประกอบเสร็จแล้วนะทุกคน น่าจะเสร็จแล้ว ลุงแกบอกว่าแผลไม่ใหญ่นะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะโดนค่าปะยางไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามารอตรงที่เขาประกอบดีกว่าทุกคน ตรงนั้นมันเสียงดังครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับเขาคันส่งหรือว่า ทางที่จะขึ้นมาเบียงทุกคน นะครับ นี่มันมาไอ้มันเป็นถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับที่ ถ้าตรงถ้าตรงขึ้นไปมันจะไปทะลุแหลมทะลุเอ้ยไปท่าเรือแหลมฉบังได้ทุกคน เริ่มวุ่นวายแล้วครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วสิบหกนาฬิกาแล้วนะ ทีนี้มัน ใกล้จะถึงเวลาเร่งด่วนแล้วมันรถก็เยอะครับ แต่ผมนี่จะไปส่งงานรอบ สองทุ่มเนี่ยจะไปทางยังไงทันครับ ตอนนี้ สี่โมง สี่โมงสิบห้านาทีแล้วทุกคน ยังอยู่ระยองอยู่เลยยังอยู่ชลบุรีอยู่เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเที่ยวนี้จะไปทันไหม บาดเจ็บเลยครับบาดเจ็บเลยเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าป่ายางไอ้ มันจะใช้เงินเท่าไหร่ อ๋อลุงแกประกอบแล้วครับเมื่อกี้นี่ มัวจะไปหาซื้อกับข้าวครับกลับมาลุงแกประกอบเสร็จแล้ว แป๊บเดียวครับลุงแกทำเร็วจริงๆ ดำปีเลยครับรถยังไม่ล้างเลย แล้วลุงกำลังยิงน็อตล้อนะ ทุกคน ก็ ไม่น่าจะแพงนะครับเพราะเรา ไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะแค่ปะ ก็ น่าจะประมาณไม่เกิน สองสามร้อยแหละผมว่า เดี๋ยวถ้าไปถามลุงกันนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนลุงแกเริ่มยิงแล้ว น่าจะแป๊บเดียวครับเสร็จ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปถามลุงก่อนว่ามันกี่บาทเราไม่มีตังค์สดนะครับผมจะใช้ ไอ โอน ไอ้เงินโอ้ยโอนเงินในบัญชีให้แกเอาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราเจอกันบนรถ ก็ มาต่อกันครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าป่ายางเมื่อกี้นี่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ทุกคนทาย เดี๋ยวผมให้ดูบิล โอ้โห ผมน่าจะโดนของเขาแล้วแหละ ดูทุกคน เห็นไหม มันเป็นกลับมันมันเป็นกลับมันต้องกลับมันต้องกลับไปกล้องหลังเดี๋ยวผมให้ดู ดูราคาครับผม กลับเป็นกล้องหลังละ ปะยางเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไม่ชัดนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเป็นไรนะ สี่ร้อยบาทเลยครับทุกคนเมื่อกี้นี่โอ้โห แกปะแพงเกินไปหรือว่ายังไงครับทุกคน มีคน เคยบอกผมนะเขาปะแค่ร้อยห้าสิบเองนะแต่อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไม่ว่าแกนะแกไม่ ก็ ผมเคยปะมาก็ไม่ถึงราคานี้อะทุกคน แต่ มาปะมาปะกันร้านลุงแกก็ แกก็คิดผมสี่ร้อยเลย ก็งงเหมือนกันแบบ มันน่าจะแพงไปไหมหรือว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนเนาะแบบ ที่เคยปะแบบอย่างนี้มัน ราคามันถึงขนาดนี้ไหม โอ้ผมงงเลย แบบ ผมก็ไม่ได้ปะนานแล้วทุกคนผมก็เลยแบบยังไงล่ะงงๆเนาะ ผมว่าจะถามแกอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาปะแพงขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อก่อนมันก็ไม่ถึงราคาขนาดนี้ครับ แล้วก็ ที่ผมปะ ตอนนั้นมันประมาณ ร้อยห้าสิบหรือร้อยแปดสิบนี่แหละทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมก็ถามน้องอ่ะที่วิ่ง ด้วยกันอ่ะวันนั้นยางเขาก็รั่วเหมือนกันผมไปถามเขาก็บอกว่าร้อยห้าสิบ แต่ไม่รู้ <laughs> ลุงแก ปะแบบไหนเนาะปะให้ผม <laughs> เล่นผมไปซะ สี่ร้อยเลยทุกคนโอ้โห ไม่มีตังค์กินข้าวเลยทีนี้ <laughs> หมดตังค์กินข้าวเลยว่าจะขอแกคืนสักร้อยอยู่เมื่อกี้ <laughs> โอ้ ลุงแกเล่นผมซะแล้ว หรือว่าทุกวันนี้เขาปะกันราคานี้ทุกคนเอาจริงๆนะผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่ได้ปะนานแล้วเดี๋ยวถ้าใครแบบรู้แบบคอมเมนต์มาหน่อย เออพี่ๆท่านน้องเอ้ยพี่ๆท่านไหนแบบ ที่เคยแบบ ปะบ่อยๆนะหรือปะนะ เอาเอาเฉพาะตอนกลางวันนะไม่เอาตอนกลางคืนที่แบบปะนอกสถานที่หรือแบบ โทรเรียกให้เขาออกไปปะหรือว่าไปปลุกปะอย่างเงี้ยปลุกกลางคืนอย่างเงี้ย อันนี้ผมผมกลางวันเลยนะเออเคสของผมนี่กลางวันเลยเดี๋ยว พี่ๆน้องๆท่านไหนแบบ ที่เคยเคยปะมานะเดี๋ยวทุกคนลองแบบ คอมเมนต์มาไอ้คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย <laughs> โดนของแล้วผมว่า <laughs> เออ ตอนนี้เราก็ถึงนี่แล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังจะ ลงเขา เขาเรียกเขาอะไรนะเขาตะแบกเส้นเขาตะแบกนะครับเนี่ย เขาตะแบก ที่ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆมันจะแบบไปไปถึงมอเตอร์เวย์พอเราข้ามมอเตอร์เวย์ไปแล้วทุกคน มันจะไป ท่าเรือแหลมฉบังครับทุกคน มันจะไป ไอถึงท่าเรือแหลมฉบังเลยถ้าเราวิ่งตรงอย่างเดียวนะเส้นนี้ เอางี้เอายังไงเอาเอาพี่ เห็นไหมทุกคนเอ๊ะลูกพี่มา <laughs> นี่ลูกพี่มา ไปไหนลูกพี่ เดี๋ยวคอยดูจะมีคนโดนไหม <laughs> ลูกพี่จะปราบไหม โหยตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วทุกคนผมจะไปรับงานทันไหม เราจะไปส่งงานทันไหม เดี๋ยวที่ โอเคครับ ไม่ได้เสร็จ อ๋อเราวาร์ปมาเจอกันตรงนี้เลยทุกคน จะ อันนี้เราก็ กำลังตัดเข้าสวนเสือนะทุกคน วงเวียนสวนเสือ จึ๊บจึ๊บ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกวงเวียนมาหลงนะทุกคน <laughs> ไม่รู้นะเขา เขาพาเรียกนะผม ก็ ได้ยินแต่เขาเรียกว่าโรงเรียนเอ้ยวงเวียนมาหลง เอ้ฝั่งทางนี้มันจะเป็นไอ้อ่างเก็บน้ำหนองหนองคอนะทุกคน อ่างเก็บน้ำหนองคอ อำเภอศรีราชาชลบุรี นะครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะทุกคนว่าผมจะไป ส่งงานทันไหม <laughs> ผมวัดใจเลยครับรอบนี้ผมไม่โทร บอกทางออฟฟิศเลยไม่โทรบอกทางหัวหน้างานเลยว่า เราจะไปไม่ทันนะ เดี๋ยวผมวัดใจไปเลยว่าเที่ยวนี้นะ จะไปทันสองทุ่มไหมทุกคน โอ้ยผมเซ็งแต่รถยางรั่วแล้วแทนที่จะมีตังกินข้าวทีนี้ตังหมดเลยตังกินข้าวหมดเลย เดี๋ยว อยู่ด้วยกันนะไปเรื่อยๆทุกคน ผมจะถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงนะ ให้ดูเป็นช่วงไป ตอนนี้เดี๋ยวว่าหิวข้าวแล้วทุกคน แถวนี้ไม่น่าจะมีแบบ เมื่อกี้ตอนไปปะยางมันก็มีร้านกับข้าวเนี่ยผมก็ลืมไปผมมัวแต่ ดูแกปะยาง ดีที่ผมไม่ไปไปกินข้าวอ่ะถ้าผมกินข้าวนี่ เรียบร้อยเลยทุกคนตังค์ไม่พอจ่ายค่าปะยางเลย <laughs> วัดหนองค้อ ตรงนี้มันจะเป็นเนินๆหน่อยนะมันเนินๆเหมือนภูเขาอ่ะทุกคนมันจะ ชันๆหน่อยดูฟังฟังเสียงรอบเครื่องครับ รอบเครื่องเนี่ยถึงกับตกเลย เออ รอดไหมจะได้เทิร์นไหมเนี่ย ไม่รอดแล้วทุกคน <laughs> อีกอย่างผมไม่ได้ส่งมาด้วยนะทุกคน ผมไม่ได้ส่งไม่ได้แบบแต่งตัวมาเมื่อกี้นี้มันก็เลยหมดครับ ถ้าเราแบบส่งขึ้นมาแบบแต่งตัวหล่อๆมาเนี่ยโว้ย ขึ้นสบายครับ งานมันไม่หนักขนาดนั้นนะ รถสวยบางพระ ตรงนี้ก็เป็นเนินเป็นโค้งอยู่แล้ว
กรุณามองตรวจ
แต่ว่าฝนตกอย่าเข้าแบบนี้นะทุกคนอันตรายนะ <laughs> จะเข้าเหมือนผมนะถ้าฝนตกอ่ะ บางทีถนนมันลื่นเนาะมันเป็นยังไงล่ะ ไอ้ตรงนี้มันผมเคยเห็นรถแบบ ไหลลื่นแล้วครั้งหนึ่งแบบรถยังไงล่ะ รถแบบหมุนนะ มันเป็น แบบคล้ายๆแบบเป็นเนินเป็นภูเขานะทุกคนทีนี้น้ำมันอ่ะเวลาฝนตกน้ำน้ำอ่ะพัดเอาฝุ่นเอา ไอ้ตะกอนมานะ ทีนี้พอเราแบบ มันแห้งแล้วทีนี้มันแบบฝนตกมามามาใหม่อย่างเงี้ยมันเพิ่งเปียกๆอย่างเงี้ย พอเราเบรกทีนี้มันลื่นครับ รถผมเห็นคันนึงอะหมุนเลย เคยเห็นอ่ะ ตรงนี้แหละ เลยไม่กล้านะทุกคนแบบถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ ระวังครับโค้งนี้ อุ้ย ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเนินอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าวิ่งเส้นนี้มันจะประมาณแบบว่าไอ้เนินเยอะ เนินเยอะภูเขามันจะเป็นเนิน ด้วยเป็นภูเขาด้วยนะทุกคนทีนี้ ถ้ารถหนักเขาไม่ค่อยจะอยากมาวิ่งเส้นนี้ครับทุกคนมันได้แบบยังไงมันได้ปีนขึ้นนะ แต่มันเวลาจำกัดแล้วผมจะไปวิ่งตรงไอ้เส้นโน้นนี่ไม่ได้เส้นบ้านบึงไม่ได้เลยมัน เวลามันจำกัดแล้วทุกคน เผื่อเส้นบ้านบึงมันติดเนี่ยโอ้โห เราไปส่งงานไม่ทันอีกเรียบร้อยอีกงานเข้าอีกครับ เอาถ้าเอาจริงๆเขาก็ให้โทรบอกได้เลยผมไม่โทรเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองวัดใจไปดูไปเลยครับทุกคน มันจะทันไม่ทัน แต่ว่าแบบพอไปถึงใกล้ๆถ้าเราไม่ทันก็ค่อยโทรบอกเขา ไม่มีปัญหาอะไรขอแค่ให้โทรบอก ฮือฮือฮือเนินอีกแล้ว ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ สวนเสือศรีราชาครับทุกคน ไอ้ตรงนี้ สวนเสือ ที่ไม่มีเสือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีผมไม่เคยเห็น <laughs> เออรถอย่าวิ่งข้ามมาเด้อ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง ที่หาซื้อกับข้าวดีกว่าร้านซื้อกับข้าวดีกว่านะ ถ้าผมจะถ่ายไปตั้งแต่ตอนนี้มันมัน กลัวมันยาวเกินไปครับทุกคนเดี๋ยว ถ้างั้นก็ดูแบบยาวๆเร็วๆไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยทีเดียว นะทุกคน โอเคครับ ก็มาต่อกันครับทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว เราก็เพิ่งมาถึง บางเอ้บางวัวเองครับ บางวัวบางปะกง ที่ก็จอดกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ ทีแรกก็กลัวไม่ทันนะทุกคน ก็ดีแต่ว่าเรามาถึงนี่มัน ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ครับรถกลับมาที่นี้รถไม่ค่อยติดนะทุกคน ก็เลยมาถึง ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับพอมีเวลาเหลือ จะซื้อกับข้าวจะกินข้าวครับ งานที่เอามามัน ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่ามัน มันมีหลายเวลาหลายดิว ไม่รู้ว่าเขาจะลงให้ผมตอนไหน เราไปรอลุ้น ดูครับตอนเย็น ตอนค่ำนะตอนเข้าไปส่งงานไม่รู้ว่าเขาจะลงให้เลยไหม พองานมันเปลี่ยนแปลงครับรอบนี้ งานมัน มันน้อยแล้วทีนี้มันรวบมาครับรอบมันรวบของ อีกอีกรอบหนึ่งมาด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนเขาจะลงให้ผมไหม ทีนี้งานมันคล้ายๆแบบว่ามันกวนกัน ทำแล้วทุกคน แล้วก็น่าจะไปถึงนู่นก็ น่าจะเวลาสองทุ่มพอดีนะทุกคน ก็ดูแล้วว่ารถมันไม่ค่อยติดครับ แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เข้าไปจนถึงไอ้ เส้น ไอ้ เทพารักษ์อ่ะ ผมกลัวแต่เข้าไปข้างในเส้นตรงเส้นเทพารักษ์แล้วมันติดครับ พรุ่งนี้ก็ วันพุธนะครับ ใช่ไหมเพื่อพรุ่งนี้วันพุธก็มีงานสองรอบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็นึกว่าค่าขนส่งจะออกก็ค่ำแล้วยังไม่เห็นมีวี่แววเลยครับ สงสัยน่าจะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ครับ ก็ภาวนาอย่าเกินพรุ่งนี้เด้อ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว ต่อกันครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบางปลาแล้วครับโอ้ แล้วก็ไม่ถือว่าติดนะครับ ก็มาได้เรื่อยๆนะวิ่งได้เรื่อยๆเวลาก็ยังพอมีเหลือครับ ทีแรกก็ลุ้นตัวโก่งนะครับว่าจะมาทันไหม อันนี้ก็ อีกไม่ไกลครับระยะทางอีกประมาณอีก ยี่สิบกิโลก็ถึงแล้วทุกคน ในยี่สิบกิโลสุดท้ายนี่แหละ <laughs> คิดหนัก <laughs> ก็ นี่ครับจะเข้าปั๊มน้ำมันแล้วเห็นปั๊มน้ำมันแล้ว เมื่อกี้ก็รถติดก็หลุดมาแล้วครับ
กรุณารักษาระยะห่าง
ติดอย่างนานครับเมื่อกี้นี่ปวดขาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เรา ค่อยมาเจอกันใหม่นะเอ้ยไม่ใช่อะไรเลยหรอกผมจะเอาโทรศัพท์ไปสแกนนะจ่ายค่าน้ำมันให้เขาครับ โอเคครับผม ก็ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็เข้าไปล้างหน้าทุกคนง่วงนอน อ๋อเหนื่อย สุดๆครับรอบนี้ ก็ สำหรับ คลิปนี้เนาะระยะทางมันก็อยู่ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมว่าจะจบคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยถ่ายใหม่เนาะพรุ่งนี้ค่อยชมคลิปใหม่ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ